กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเจ้าตำบลนาแก้วทั้งเขตหนึ่งและเขตสองทุกท่านในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอเชิญทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลนาแก้วและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาแก้วหรือสธณคูหาที่ท่านมีรายชื่อในเขตเลือกตั้ง เลือกคนดีคนมีจิตอาสาบริการเข้าถึงง่ายเปิ่งได้แต่โปรดเลือกนายกฤษดาแสงแก้วหรืออดีตผู้ใหญ่เป้าเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีตำบลนาแก้วเพื่อมาพัฒนาตำบลนาแก้วของเฮาฮื้อก้าวไกลตลอดจนสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของหมู่เฮาฮื้อคงอยู่กู้ลูกหลานของเฮาตลอดไปจะไปลืมนะครับโปรดเลือกนายกฤษดาแสงแก้วหรืออดีตผู้ใหญ่เป้าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งใส่ใจปัญหาพัฒนาแก้ไขเข้าไปเป็นนายกเทศมนตรีตำบลนาแก้วโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งบดีนอนรับทับสิทธิ์ของท่านป้ากันไปใจสิทธิ์เลือกนายกฤษดาแสงแก้วหรือนายกเป้าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกันนักๆนะครับเนอ
ผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอบอกย้ำในใจเสมอจะดูแลเธอให้ดีที่สุดแต่เส้นทางฝันสองเรานั้นเหมือนทางชำรุดอาจมีบางครั้งสะดุดพี่อยากให้เธอเข้าใจ